สวัสดีครับผมตอนนี้ขณะนี้เวลา
ดีครับ ลา
เจ็ดโมงห้าสิบแปดนาทีนะครับผมเรากำลังเดินทางไปที่
เจ็ดโมงห้าสิบแปดนาที กำลังเดินทางไปที่สนามบินดอนืเมืองครับ
ดอนเม องนะครับผมเช้ามากๆเลยนะครับวันนี้ครับ
พลขับของเรา
น้องเคียวนะน้องเคียวหันหน้าหน่อยครับโอ้โหดูจากสายตา
ครับ อะไรครับ
น่าจะฝืนขึ้นมานะครับ
ต้องบอกว่าวันนี้วันนี้กลายเป็น
เป็น taxi เหรอครับวันนี้ไปส่งพี่ๆน้องๆเนาะ
อืมส่งสนามบิน ใช่แล้วผมก็วิ่งต่อ
นะครับ วิ่งต่อไปไหนสิงห์บุรี
สิงห์บุรี
แล้วก็ไปต่อนครสวรรค์
ครับผม
แล้วอีวันไปไหน
แค่เลย ไอ้อีวันเหรอ
ฉะเชิงเทรา
อีวันกลับมาก่อน
กลับมาก่อนแล้วก็วันอาทิตย์ไปฉะเชิงเทรา
ใช่หรอ
นะครับแล้วก็วิ่งลงไประยองนะครับส่วนของเราครับน้องตะวันสบายหน่อยนะครับว่าเป็น
สบายหน่อยครับบินครับ
สายการบินนะฮะ
ครับผมครบทุกสายการบินครับ
เออ
ครบครับ
สามวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเราเก็บทุกสายการบินกันเลยทีเดียว
วันนี้ฮะ ว่าทุกสายการบิน
ใช้ชีวิตอยู่บนเครื่อง
ใช้ชีวิตบนเครื่องกันรัวๆไปกลับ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 กลับกลับอยู่อย่างนี้นะครับเชียงใหม่นะวันนี้
เครื่อง ใช่ ใช่ครับ
พรุ่งนี้ไปไหน
กระบี่
พรุ่งอีกวันนึง
อุบล
พอแล้วเราพอแค่สามวันพอ
เหนือก่อนก่อนจะครบทุกภาคแล้วนะ
รู้สึกอยู่บนเครื่องบินนานเกิน
อืมนั่นเลย
นะฮะอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันที่สนามบินนะครับ
อยู่สนามบินมากกว่าห้องอีกมั้ง
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับถึงจริงๆแล้วนี่
ส่งมันสักกลางๆมัน
ส่งมาจากกลางๆก็ว่า
ส่งเหมือนทิ้งเราอะดูดิ
ดูดิยังไงดีวะน้อง
กูก็ไปทำงานเหมือนกันครับ
อันนี้โอ้ยต้อง
นี่ตัดพอตัดพอ ต้องบินสามเที่ยว
ในเอเชียไอเอเชียอยู่โซนนี้
เอเชีย
สัตว์เอ้ย เลย
อยู่ที่ไกลทีนี้
ซ้ายไปเพื่อนจอดตรงนี้แหละ
มับเขาให้
ใช่
โอ้ย
มีเวลา
เดี๋ยวรัดเข็มขัดให้น้องก่อน
เจอกันครับ
รอก่อน
เจอกันครับ อาตะวันรัดเข็มขัดให้น้องด้วย
ลงก่อน
อ่ะ
เออ
อ่ะ นะ
ทุกคนก่อนนะ มาปลอดภัยนะลูก
เออ เนี่ยฮะ
ไปแล้ว
บ๊ายบายครับนี่ครับผมเดินทางปลอดภัยครับบ๊ายบายนะ
กี่โมงแล้ววะ
ขณะนี้เวลาเก้าโมงห้าสิบสาม
เก้าโมงห้าสิบสองอ้าว
ห้าสามห้าสาม
ไปเหมือนกัน
ห้าสิบสาม
ห้าสามนะครับผมตอนนี้เรา เพิ่งเลยเซ็นทรัลอยุธยาไปนะครับผมตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับประมาณสี่สิบนาที
ครับ เราไม่รู้ว่าทีมนู้นเขาได้ขึ้นเครื่องยังนะเพราะว่า boarding มันสิบโมง
โอ้ยป่านนี้ต้องขึ้นแล้ว
เดี๋ยวก็คงมีมีคลิปมาให้อ่ะ
เขาไปส่องแอร์กันนะส่วนเราก็นะครับขับรถกันไปปกติ
ขับรถยาว
อ่า ประมาณนี้แล้วการอัปเดตกันต่อนะครับผมเดี๋ยวเราถึงหน้าสาขาแล้วเราจะเจอกันต่ออีกที
ๆครับผม เจอกันหน้าสาขาครับบ๊ายบาย
พร้อมไหมครับ
ไม่พอ
<laughs> เปิดวาร์ปเลยครับ
เปิดวาร์ปครับ
เปิดวาร์ปเลยครับเปิดวาร์ป
ขณะนี้เวลาสิบโมงห้าสิบหกเราอยู่ไหนกัน
Advice สิงห์บุรี
นี่ Advice สิงห์บุรี
แล้ว
นี่
หมุนอะไรเนี่ยหมุนไปทางนอกร้านเฉย
นี่ถึงแล้ว Advice สิงห์บุรี นะ
เราเดี๋ยวเรากำลังจะเตรียมไลฟ์แล้วเดี๋ยวสิบโมงเราจะไลฟ์แล้ว
ครับ
ผมเดี๋ยวก็เจอกันครับ
สวัสดีครับนี่ครับฮีโร่ของเราโอ้โห พี่โกดครับ
กูเหมือนกูเป็นคนเชียงใหม่เลยอะ
เนี่ยเป็นปกติเป็นเขตอยู่ภาคไหนภาคกลาง
ภาคภาคกทม
ภาคกทม
เออ
โอ้โหในนี้
มีแก๊ปกดมารับ
กลายเป็นแก๊ปที่เชียงใหม่ไปแล้วนะครับเมื่อกี้ไป
ใช่ครับเพราะว่า กรุงเทพหาเงินไม่ค่อยดีครับ เราต้องมาหาเงินที่เชียงใหม่ ใช่
ได้ใช้เงินด้วยครับที่นี่
อ๋อยังยังไม่ได้ใช้ยังหาไม่เจอยังหาช้างเผือกไม่เจอ
โอ้ เราคอมนะครับทุกคนหมายถึงคอมที่เป็นช้างเผือกบางทีพี่กดเนี่ยเขาชอบหาแบบว่าคอมราคาถูกนะครับใน
ใช่ ใช่ อืม ใช่
ขายต่อ พี่กดจะพาผมเป็นประมาณ
นิมานจะเป็นข้าวซอยที่ดังที่ดังของเชียงใหม่
แล้วพี่ชอบซอยป่ะ
ไม่เอ้ย
เอ่อซอยบ้างซอยบ้าง
ไม่หมายถึงน้องหมายถึงไอ้นี่ ซอย
ซอยหอม
นมซอยอ่ะ
อ๋อ
ถั่วเหลืองนมถั่วเหลือง
อ๋อข้าวซอย
ใช่
อ๋ออ๋อไอ้นี่ไอ้อะไรวะข้าวข้าวซอยสิบบาทอ่ะ
ไปกันใหญ่
ว่าเราพูดกันไม่รู้เรื่องเหรอพี่ โอเค เจอกันที่ร้านข้าวซอยนิมานเลยแล้วกัน
โอเค
เฮ้ยเป็นไงครับน้องตะวัน
เขาพามากินข้าวซอยครับพี่
ในที่สุดเราก็ถึงนาทีนะครับหลังจากกินข้าวซอยมาอย่างอิ่มท้องนะครับผมนี่ครับ Advice เชียงใหม่ช้างเผือกของเรานะฮะใหญ่มากใหญ่มากจริงๆนะครับผมต้องบอกว่า เปิดแล้วแน่ๆต้องบอกว่า Advice เชียงใหม่ของเรานะครับมีถึง สาม สาขาด้วยกันนะครับที่แรกเนี่ย นี่ Advice ช้างเผือกเลยนะครับอยู่ตรงสุกี้ช้างเผือกเลยนะครับผมแล้วก็ตรงไอคอนไอทีก็มีเหมือนกันนะครับรวมถึงเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับ
ขณะนี้เวลา บ่ายสองสามสิบหกนาที ตอนนี้อยู่หน้าร้านเค้ก เกษราเบเกอรี่เขาว่ามาสิงห์บุรีต้องมากิน เค้กปลาช่อน นี่
ชิมซะเลย
ได้มาแล้ว
กี่โมงแล้วเนี่ย
ลองเค้กปลาช่อน
บอกเวลาไปยัง
บอกไปแล้ว
โอเค
อืมไปเดี๋ยวเราจะไป
โรงแรม
โรงแรม
ที่เขาบอกว่าคุ้มมาก
นี่ที่ไหนนะ
ที่นครสวรร
นี่เราจะไปนครสวรรค์กันต่อนะครับผม
ค์ ครับผม
ไว้เจอระหว่างทาง
ไป
บ๊ายบาย
อ้าว
อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่เซ็นทรัลเชียงใหม่จ้ะ
เซ็นทรัลเฟสติวัลคุณเรียกให้ถูกสิ
อ๋อเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่อย่าอย่าโอเค
Oh yeah เซ็นทรัลเฟสติวัล อ่าชั้นไหนครับ
ชั้นสามครับ
ชั้นสามอยู่ตรงไหนครับ
ชั้นสามจ้ะ อยู่ตรงข้ามกับ เอ่อสีเหลืองๆอะครับจะเขียนว่า
เรียวมีเรียวมีนะครับข้างขวาของเราเป็น
อาเรียวมีอ่า
เอ เอ เอส นะครับ
ใช่ใช่หาไม่ยากหาไม่ยากครับ
อ่าแล้วก็ หาไม่ยากครับใช่เพราะว่าเราหลงอยู่สองชั่วโมง
เราไปหลงอยู่ชั้นหนึ่ง
ใช่
ร้านอยู่ชั้น ชั้นสาม
<laughs> แล้วเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อครับ
เราจะไปสาขาที่
ที่
ที่
ที่ไหนดี
ที่ไอคอนไอทีครับผม
เอ้ย ไอคอนไอทีอยู่ตรงไหนฮะ
ไอคอนไอทีจะอยู่แถวช้างเผือกครับ
เฮ้ย แล้วช้างเผือกอยู่แถวไหนฮะ
ช้างเผือกกำลังหาอยู่ครับตอนนี้ <laughs> กำลังหาช้างเผือกอยู่
<laughs> ครับผมครับยังไงฮะ
โอเค เราไปกันต่อ
ยังไงครับ
ครับ
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
ยอดครับอยู่โรงแรมครับผมนครสวรรค์ ห้องโคตรใหญ่ครับผมราคาดีมาก
ไม่รู้ว่าทีมนู้นเป็นไงบ้างเนาะ
โอ้ทีมนู้นน่าจะกินข้าวอยู่
อืม แต่ทีมเราถึงแล้วอ่ะแล้วที
นี่กี่โมงเนี่ย
สี่โมงห้านาที
สี่โมงห้านาทีครับผมตอนนี้เราอยู่นครสวรรค์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมตัว ทำงานต่อ
อืม
อ๋อตอนนี้เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ
ขอไปทำงานก่อนต่อแล้วกันอืม
ทำงาน
ไปทำงานต่อ นะครับ บ๊ายบาย ฟิว
ครับผมก็อย่างที่บอกว่าร้านเราเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดินไปเดินมาเลือกของอยู่เนี่ยอาจจะคอแห้งได้นะไม่ต้องห่วงครับเรามีนาเน็กเก๊กฮวยเย็นเจี๊ยบๆคอยให้บริการอยู่นี่ขวดละสามสิบห้าบาทสามขวดร้อยบอกเลยขวดเดียวไม่เคยพอครับตรงนี้
อร่อยเหรอพี่
<laughs> ให้น้อย <laughs> ไม่ใช่อร่อยอร่อยไม่พอจริงๆนะครับว่าอร่อยมากๆนะครับเย็นเจี๊ยบอ่า
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับผมตอนนี้เราอยู่นครสวรรค์นะครับและในเวลาที่บ่าย ห้าโมงเย็นสิบหกนาทีครับผมน้องปอจะทำการลองเค้กเนื้อปลาซ่อนนะฮะ
ลองไปแล้ว
มาลองมาแล้วเหลือผมแล้วกัน
เออ นี่เค้กปลาช่อนนี่ อ่ะ พี่เคียวลองหน่อย เค้กปลาช่อน
ใช้มือ
เด็ดไป
มันติดเนื้อแน่นมากเลยนะ
อืม เนื้อแน่น
แต่ดูไม่ออกเลยว่าไม่มีเนื้อปลาช่อนอยู่ข้างใน
ลองดิ เป็นไง
มันคือเค้ก
ก็ใช่ไง ก็มันคือเค้กไง
อ๋อนี่ไงเจอ texture เนื้อปลาช่อนแล้ว
มีด้วยเหรอ
เออนี่ไง
ไม่ผมไม่เจอวะ
เออมันจะมีแบบว่าเนื้อ texture ปลาช่อนอยู่
หรอวะ
อืม
เออเออ ของดีนะเนี่ย ของดีเมืองสิงห์บุรี
ไงเคี้ยวเคี้ยวได้เคี้ยวได้
อร่อยไหมสรุป
อร่อยแต่ยังไม่โดนแยมเลย
โอเค <laughs> โอเค
โอเคเจอกัน
เจอกัน
มาแล้วฮะกับสุกี้ช้างเผือกในตำนานที่เป็นที่ล่ำลือใน
โอ้โห ยอด
Advice สำนักงานใหญ่นะครับ นี่ครับ
ขอจิ้มเพิ่ม
คุณกดครับ
โอ้โห นี่บอกเลยว่ากว่าจะได้กิน กว่าจะได้กิน
ครับ
สิบกว่าคิวกว่าจะถึงคิว
เออ
โอ้โห
เฮ้ยกดอะไรก่อนบอกแป๊บนึงนะ
นี่ต้องรีบกินนะ
ทำไมครับ
อย่าไม่ทันไฟ <laughs> เดี๋ยวไฟตก
เดี๋ยวจะตกเครื่อง
ตกเครื่อง
นะครับนี่โอ้โหของจริงของจริงผมใช้เวลาสองปีนะกว่าผมจะได้กินเนี่ย
กว่าจะได้กินเนี่ยเหรอ
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมาเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
The Way of Gaming
โอ้ อ๋อเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าอะไร
ร้านปิด ร้านปิด โอ้โห
<laughs> ไปสั่งเขาปิดซะงั้นอ่ะ
เออนะฮะอ่ะคุณกดชิมเลยครับ
โอ้โห เขาบอกว่าทีเด็ดอ่ะมันต้องคน
เออ มันต้องคนใช่ครับไม่คนจะกินยังไง
ใช่โอ้โห
โอ้โห
ขอบคุณตะเวน
เติม ตะวันครับผม
อ๋อครับผม
มือไม่พอพี่ชายเอาปะพี่กาวปะ
ดูดูรอยยิ้มแห่งความสุขไม่เอา
โอ้
ขนลุกไหมครับตะวัน
ขนลุกครับพี่ได้กินทั้งที
มารอบแรกได้กินเลย
แต่ต้องรีบกินครับเดี๋ยวตกเครื่อง
เออ เอาเลยครับ กดเร็วๆพี่กดเร็วเดี๋ยวตกเครื่อง เดี๋ยวขอคำแรกไหม ป้าบ
ขอเชิญหมายเลขเอ
อืมซูดฮะ
ศูนย์สี่สี่
ซูดฮะ
เอ ศูนย์ สี่ สี่ ขอเชิญหมายเลข เอศูนย์
นะฮะ
สี่ห้าเอศูนย์
รีวิวหน่อยเป็นไงครับ
เหนียว
สี่ห้า
ไอ้นี่ก็ด่าเขาไปด้วยอ๋อ
อร่อยอร่อยอร่อย
เป็นไงต้องมาไหม
ต้องมา
อ่าฝากไว้นะครับใครที่มาช็อปที่ Advice ช้างเผือกนะครับหน้าร้านเรานี้นี่ สุกี้โคตรอร่อย
หลังช็อปเสร็จ จัด
โคตรอร่อยครับเราตะวันนะสักคำดิเร็ว
ขอเชิญหมายเลข
เร็ว
อุ้ย
เอ
เร็วเร็ว
หมูกระเด็นหมดเลย
ศูนย์สี่หก
เฮ้ย
อ่ะผมชิมหมูให้อ่ะ
เอ ศูนย์สี่หก
หมูหมู
ใหญ่จังเดี๋ยว อันหนึ่งพี่ชาย
เร็วเร็วพี่รออยู่
ขอเชิญหมายเลข
วับ
เอ ศูนย์สี่หก
อร่อยพี่
สิบ
เอศูนย์สี่หก
สิบคะแนนให้เท่าไหร่ครับ
เอาไปเก้าครับ
ร้อยเก้าให้เท่าไหร่ครับคุณกด
ให้แปดให้แปด
ให้แปดเลยเหรอ นะฮะไป
ดีกว่าข้าวซอยตอนเช้าหน่อยครับ
โอเคครับขออนุญาตไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตกเครื่องบ๊ายบาย
อื้อฮือ เสียง อื้อฮือ น้ำมันกระเด็น อื้อฮือ กระเด็นเต็มแขนแล้ว อื้อฮือ โอ้ย น่ากินว่ะ
หนึ่งทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีถึงสนามบินเตรียมกลับ
หมดวันแล้วครับผมก็วันนี้ก็ทัวร์เชียงใหม่รอบเลยเนาะ
สามที่
สามที่นะครับไลฟ์สามไลฟ์ไปเลยนะครับผมก็ หนักหน่วงพงสวัสดิ์แต่ว่า
ดูจากเบ้าตาผมได้
ถือว่ามาถึงมาถึงเชียงใหม่ถึงแม้ว่าจะวันเดียวกลับก็ตามนะครับเราก็ได้กินเอ่อสุสุกี้ช้างเผือก
ถึง ช้างเผือก
กับ ข้าวซอยนิมมาน
นิมซอยนิมาน
นะครับก็อร่อยฮะผมแนะนำเลยว่าใครที่มาแถว Advice ช้างเผือกนะครับร้านอยู่หน้า
หน้าร้าน Advice เลยครับ
นะครับร้านอยู่หน้าร้าน Advice เลยนะครับผมก็คือสุกี้ช้างเผือกอร่อยมากนะครับ
สั่งสองนะครับเดี๋ยวไม่อิ่ม
สั่งสองเลยนะครับผมอร่อยจริงนะครับ หอมกระทะ
แต่แอดมินกินได้ชามเดียวเพราะดูเดี๋ยวตกเครื่อง
ใช่เพราะเรามีเวลากินแค่ชามเดียวจริงๆไม่งั้นเราคงสั่งสองมาแล้ว หอมกระทะหมูนุ่มผักสดกรอบไม่นิ่มจนเกินไป
น้ำจิ้มดีมาก
นะครับ แล้วก็ฝากร้าน Advice ของเราไว้ด้วย
Advice ไอทีช้างเผือกครับ
ถูกต้องครับผมเจอกันครับผม